มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุประกาศเตือนฉบับที่ 1 พายุดีเปรสชันค่ะ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 23 กันยายน 64 พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ที่ทวีกำลังแรงจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง เมื่อเวลา 7 นาฬิกาโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 14.5 องศาเหนือ ลองติจูด 111.0 องศาตะวันออก กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็วประมาณ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในวันพรุ่งนี้ 24 กันยายน 64 และจะอ่อนกำลังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะคะ เคลื่อนตามแนวร่องมรสุมเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางในช่วง 24-25 กันยายน 2564 ตามลำดับ ส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลค่ะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังผลกระทบจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยค่ะ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา ได้ที่ www.tmd.go.th หรือว่า 023994012-13 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ประกาศณวันที่ 23 กันยายน 2564 ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ